Hello everybody, we are an industrial engineering student of Srinakharinwirot University. Today we're gonna show you a manufacturing process of Thong Muan. Thong Muan is a type of rolled wafer. It is a, a traditional dessert in Thailand. Thong Muan has been influenced by Portugal and it was adapted to taste of Thai people.
And now we are at the famous house by group of Ban Noen Mai. So today we will know that how to the Thong Muan is made. Let's see how it works. Let's go.
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการผสมแป้ง วิธีการทำทองม้วนมีขั้นตอนอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสม
ส่วนผสมก็มีแป้ง แป้งมันนะคะ ใช้แป้งมันหนึ่งกิโล น้ำตาลทรายเจ็ดขีด ไข่ไก่ห้าฟอง แล้วมีเกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ มีงาดำเป็นสมุนไพร แล้วมีน้ำกะทิ แล้วก็วันนี้เราเรามาทำรสกล้วยหอมค่ะ มีกล้วยหอมให้นะคะ
ค่ะ
อ่าลงมือเลยไหมคะ
เรามาเริ่มทำกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ ตีไข่ค่ะ เอาช่วยไหม ค่ะ ลงมือตีเลยค่ะ อ่า ตอนแรกเราก็จะตีให้ไข่แตกละเอียด อ่ะ ลองเลยค่ะ
ตีเหมือนไข่เจียวค่ะ
ค่ะ
นี่นี่
อะไร
ขอทำมาขอทำมา อย่างนี้ต้องแบบนี้ อ่ะลองทำ
อ๋อ
ตีให้ขึ้นฟูเลยค่ะ
โอ้ย ระวังกระเด็นเด้อ
พอตีไข่ให้ ให้แตกแล้วก็ขึ้นฟู เราก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะใส่เลยค่ะ
อันนี้คือได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ใส่หมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
ต้องคนไปด้วยไหมคะ
ใส่ทีเดียวเลยได้ไหมคะ
คนค่ะ อ๋อ ทยอยใส่ค่ะ ค่อยๆคนค่ะ คนหนึ่งก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ
ใส่พร้อมกันเลยใช่ไหม
ค่ะ ใส่อีกค่ะน้ำตาล
ใส่น้ำตาลอีกค่ะ
ไปเรื่อยค่ะ
อันนั้นกรรไกรไม่คมค่ะ
ป้ามานี่ค่ะ
มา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 
มันต้องใช้หมดเลย
กะทินี่เทเรื่อยๆปะคะ
ค่ะ
เทเรื่อยๆป่ะ
กะทินี่ก็ใช้หนึ่งโลนะคะ ต่อแป้งหนึ่งโล เดี๋ยวพอก่อน ใส่ไปเลย
ใส่หมดเลยเหรอหรือว่าใส่
ใส่หมดเลยค่ะ
ใส่หมดแต่ว่าใส่เรื่อย
ค่ะ เดี๋ยวเราพักน้ำกะทิไว้ก่อน
ใส่อีกเยอะ
เดี๋ยวเราค่อยใส่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่
ๆใส่แป้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนค่ะ ใส่แป้งไปทีละครึ่ง ค่อยๆตีตะล่อมค่ะ
อันนี้ใส่ไปครึ่งนึงก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ตีแล้วลองตีตีบอบัว
ค่ะตะล่อม
เพราะว่าให้เมเมทำ โอ้ my god เมเมระวังกระมังหล่นตก
ตีจนกว่าแป้งมันจะเลิกเป็นก้อนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ให้มันเข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันดี ให้มันเข้ากัน ใส่เกลือแล้วก็ใส่เกลือด้วยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ
เอามี
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายคือใส่งาดำกับกล้วย เดี๋ยวกล้วยนี่เราต้องปั่น
ปั่นให้มันละเอียด
ค่ะ แล้วเราเอามาใส่ คนจนกว่าจะหายเป็นก้อนนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาปั่นกล้วยกันเพื่อจะเอาไปผสมในแป้งค่ะ
อันนี้คือเราเอา แป้งที่เราตีไว้นะคะเป็นส่วนผสมของกล้วยมันจะได้ปั่นได้ ใช้ถ้วยประมาณสาม
โทรหมอมา หมอมา
กล้วยมันก็สุก ไป ทีนี้เรา ถ้วยที่ได้ เราก็จะโปะด้วยแป้งแป้งที่เราตี
อะไรครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้พักหนึ่ง พอส่วนผสมเข้ากันดีทิ้งไว้พักหนึ่ง
คนเรื่อย
ไม่ต้องคน เวลาเราจะทำ เราก็เอา
กดตัวเดียวเลยนะ
อันนี้ก็คือผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็รอพักแป้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราไป พิมพ์กัน อันนี้คือใส่น้ำมันให้มันไม่ติดกระทะใช่ไหมคะ ต้องรอนานไหมคะเครื่องมันถึงจะร้อน
รอนานอยู่ค่ะ ต้องตั้งเครื่องไว้ประมาณ ยี่สิบนาที ขึ้นได้ยัง
ครั้งหนึ่งนี่ตักเยอะมากไหมคะ
ไม่เยอะ
อันนี้คือลอง
ลองลอง
ร้อนลองเตาก่อนว่าร้อนไหม
ตอนนี้เราทำอย่างม้วนม้วนเอาแวะ ใช้ไม้ม้วนตัวนี้
อันนี้คือไม้ม้วนใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือ จากเหล็กธรรมดาแต่เรามาเสริมไม้ไผ่ใส่เป็นด้ามจับ ไม่งั้นเราทำไปเรื่อยๆมันจะร้อน เดี๋ยว ทีนี้เราจะเริ่มวิธีการหยอด
ค่ะ อันนี้เริ่ม วิธีการหยอดนะคะ แผ่นหนึ่งก็ใช้ประมาณ ครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งค่ะ
ไม่ถึงครึ่ง แล้วตอนที่หยอดลงไปแล้วนี่เปิดดูได้ไหมคะ หรือว่า
อ่ามันยังไม่สุกเดี๋ยวมันก็จะติด
เราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกแล้วค่ะ
ก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็เปิดดูก็ได้
ค่ะ
เพราะมันยังไม่ได้ เวลาเราหยอดเราก็จะหยอดห่างกันหยอดอันนี้ก่อนแล้วค่อยมาหยอด ด้านนี้ เพราะว่าเวลาเราม้วนเดี๋ยวด้านนี้มันจะไหม้ก่อน
ค่ะ ต้องเอาออกมาม้วนข้างนอกหรือว่าม้วนในนี้เลย
ม้วนในเตา
ค่ะ
ต้องม้วนขณะที่ร้อนนะคะถ้ามันเย็นแล้วเราจะม้วนไม่ได้ วิธีการม้วน
ต้องตัดออกให้มันเท่ากันด้วย
ค่ะ
ก็คือม้วนขนาดเท่าเหล็กม้วนใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าเราต้องการยาวเราก็ไม่ต้องตัด
เอาอันนั้นออกแล้วก็ใส่อันต่อไปได้เลย
ค่ะ
แล้วบางครั้งเวลาทำมันมีแบบขาดด้วย
ถ้าเราจะ ต้องการยาวเนี่ย เราก็ใช้ยาวไม่ต้องตัดครึ่ง
ถ้าตัดครึ่งก็คือตัดตรงไม้เลยใช่ไหม
ค่ะ ตัดตรงกลางค่ะ
Now we know the uniqueness of ทองม้วน of บ้านเนินใหม่ Farmer Housewife. Good is the smell of food in ทองม้วน and they have many kind of food flavor that does not like to other.
We hope you enjoy and grow the knowledge about the process of Thong Muan. Thank you for your attention.